เราดู ข้อ 5 นะครับ หามูลค่าปัจจุบันเราก็ไล่ทำทีละตัวเนาะ เคลียร์เครื่องก่อน 950 เป็น FV 1 เป็น N I เป็น 10 Compute หา PV ตัวแรกได้ 8 เท่าไหร่นะ 863.64 ตัวที่2เราก็ second clear TVM 1040 FV 2N 10 IY Compute หา PV 859.50 ตัวที่3นะครับ1130เป็น FV 3N 10 IY Compute หา PV 848.99 ตัวสุดท้ายนะครับ1075 FV 4N 10 IY Compute หา PV 734.24 เพราะฉะนั้น PV ทั้งหมดรวมครับ เราจะได้ 3306.37 คนตอบได้ อันนี้คือข้อ 5 นี่คือข้อ 5